สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกองทุนชุมชน กิจกรรมมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนขึ้น เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธี โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ด้านการส่งเสริมการออม และการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต อีกทั้งยังเป็นการสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออม และการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในชุมชน โดยดำเนินการภายใต้คุณธรรม ห้า ประการคือ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจกัน และความไว้วางใจกันกรมการพัฒนาชุมชนจึงได้กำหนดให้วันที่ หก มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กิจกรรมภายในงาน ประกอบด้วย การมอบเกียรติบัตรให้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สาม ประเภท คือกลุ่มออมทรัพย์ที่มีระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่จัดตั้ง จนถึงปัจจุบันมากที่สุด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีเงินออมมากที่สุด รวมถึงมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในชุมชน การอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ครบรอบ สี่สิบแปด ปี การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมการออม และบทบาทของสถาบันการเงินในการส่งเสริมการออมในชุมชน โดยวิทยากรจากธนาคารออมสินภาค หก และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขานครสวรรค์ การจัดนิทรรศการจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ที่ได้รับรางวัลกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาลดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ที่ได้รับรางวัลกลุ่มองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนิทรรศการส่งเสริมการออม จากธนาคารออมสินภาค หก และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ในช่วงบ่ายเป็นการเสวนาหัวข้อ ความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้ คือประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านปางสัก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่เปิน อำเภอแม่เปิน จังหวัดนครสวรรค์ และประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังชุมพร หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ได้ส่งเสริมกิจกรรมการออม โดยการแจกกระปุกออมสินจากเครื่องปั้นดินเผา พร้อมเงินขวัญถุง ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการตั้งปณิธานการออมไปพร้อมกัน เพราะเราเชื่อว่า การออมคือพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความมีวินัย มีคุณธรรมพื้นฐาน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคต